แซลมอนแซลมอน นี่นะ ลองมึงพี่น้องเฮ็ดเองกินเองลองมึงโอ้เขาทายเด้อ แซลมอนพี่น้อง ทำเองนะครับเด้อ สูตรทำเองกับมือพี่น้องอ้าวลองเบิ่งครั้งแรกพี่น้อง อันนี้กุ้งพี่น้อง ฉ่ำๆเลยว่ะ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศดีดีครับได้แซลมอนกุ้งดองซีอิ๊วพี่น้องเกาหลี <laughs> เป็นเมนูเฮ็ดเองนะครับเด้อลองเฮ็ดเบิงลองเอามาเฮ็ดเองเบิงโอ้ยเอามาหั่นแต่ละส่วนส่วนอืมพี่น้องเด้อหั่นเอง หั่นเองปอกเองเลยกุ้งพี่น้องพุ่นนะ แซลมอนงามงามเด้ได้มาสดเลยพี่น้องโอ้ เอาลองเฮ็ดกินครั้งแรกแล้วก็กุ้งตัวใหญ่เลย เลือกใส่มาตัวใหญ่พี่น้องสดๆเลยมาพี่น้องเสียบๆน้ำกันมีสาลายไปซื้อน้ำเซเว่นมาเศร้ากรอบเลยพี่น้องมันมันโดนหลาย <laughs> แล้วก็มีข้าวเจ้าเนาะแล้วก็มีผักกรอบๆมาพี่น้องมาเสียบๆน้ำกัน กินผู้เดียวมันนี่สดน้ำมันก็นะ อืมแซ่บของแท้เลย น้ำจิ้ม ยายบ่มากินน้ำเพิ่นว่ามันดิบเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่กินน้ำพี่น้อง มาบ่เนี่ย สดเลยดิพี่น้องเนาะ โอ้แซลมอนพอนะ อืม แซ่บไปเลยพี่น้อง กุ้งตัวบักใหญ่เนี่ย อืม อืม เศร้ากรอบอีดี เห็นกระเจ้าห่อเป็นจะแซ่บแท้ ลองเบิ่ง อืม อืม นี่เขาพอไหมเนาะ เฮ็ดเองพี่น้องแซ่บเหมือนกันเด้อ แต่ว่าสลายมันเศร้ากรอบแล้ว อืม เนาะ มันยังมีถุงใหม่อยู่ ไปซื้อเอาน้ำเซเว่น สไลด์ นี่ แผ่นใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซลมอนแซลมอน นี่นะ ลองมึงพี่น้องเฮ็ดเองกินเองลองมึงโอ้เขาทายเด้อ อืม อืม กรอบอยู่ป่ะเนี่ย อืม กรอบๆเลยป่ะเนี่ย เนาะ ใส่แบบมึง เอามืออะไรพี่น้องเด้อ โอ้ ลองเฮ็ดเองกันเสียบอยู่เลยพี่น้อง ฉ่ำๆเลย แซลมอนกุ้งดอง อืม ผมนึกว่ามันเฮ็ดยาก บ่ยากพี่น้องง่ายๆนะจะรอบหน้า รอบหน้าสิได้เบิ่ง แซ่บๆเลย เฮ็ดกินง่ายๆเลย อืม สอบกรอบเลย อืมเนาะกุ้งตัวบักใหญ่เลย สาหร่าย เอาไปดูแลเศร้ากรอบครับ นี่นะ มีสำรองอยู่ อืม แซ่บขึ้นไวดีพี่น้อง แซ่บของแท้เลยมันหนอมาลองดูนะครับเนาะ สูตรง่ายๆเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก่อน สูตรรอบนี้สูตรทดลอง ฝนเริ่มมาพี่น้อง ฝนตกดิน อืม ฉ่ำดีครับ เฮ็ดกินเองครับ เข้าท่าพี่น้อง สะอาดปลอดภัยเลย เดี๋ยวแล้วรอบหน้า ยังไงเลย อืม สำรอง <laughs> อืม แซลมอนแซ่บขนาดเลย ถ้าได้มาสดๆมาเฮ็ดนี่โอ้แพงแซ่บพี่น้อง เพียงแต่ว่าย่านบ่กินดิบซื่อๆเพราะฉะนั้นแซ่บอีหลีล่ะ จิ้มซีฟู้ดเฮ็ดเอง ใส่ของนำ เห็นเจ้ากินก็แซ่บเนี่ย มาเม็ดกินเองโอ้ยแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง <coughs> ผมลองพันสองอันเลย <coughs> ขอโทษพี่น้องเอ้ย <laughs> จาม แซ่บไปเลยพี่น้องเนาะ เอามาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ โอ้เขาท่าดีว่ะ อืม ยังห้าเขียวเนาะ <laughs> อันนี้จริงบ่จิ้มน้ำจิ้มก็ได้ น้ำซอสมันนัวๆพี่น้อง อืม ฮะ อืมฝนมาไปพี่น้อง อืมกำลังกินแซ่บๆ เออจุ่มพร้อม ตัวนี้เศร้ากรอบเลย ลูกกรอบเลย ฝนมาเลยพี่น้อง เอา จะเข้ามันพี่น้อง ฝนมาพอดี อืมกำลังเสียบ ว่าเดี๋ยวจะคำเสียบ เอาครับคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก็พี่น้องได้แซลมอนกุ้งดองซีอิ้วเกาหลีพี่น้อง ทำเองเฮ็ดเองเลยพี่น้องโอ้แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้ออันนี้ได้แซลมอนมาจากแมคโครแล้วก็แล้วก็กุ้งกุ้งแต่ว่าไปซื้อน้ำตลาดแต่ว่าได้มามันตัวใหญ่ๆพี่น้องใส่ใหญ่เลยนะครับเอามาลองเฮ็ดเองครั้งแรกนะพี่น้องลองเอามาดองเองแซ่บของแท้เลยพี่น้องเฮ็ดได้ง่ายพี่น้องเดี๋ยวรอบหน้าสิลองเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแซ่บอีหลีเฮ็ดได้ง่ายบ่ได้บ่ได้ใช้เวลาดนนะครับ ก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บอีหลีกินผู้เดียวมื้อนี้ยายเราบ่ได้มากินน้ำเพราะว่ามันดิบเพิ่นบ่มากินน้ำพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดก็เบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งได้เฮ็ดคลิปดีๆนะครับถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ผมยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ